ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านหนองบัวรองนะครับ บ้านหนองบัวรอง ตำบลดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตามถนนทางหลวงชนบทหมายเลข3064นะครับที่ผมวิ่งมานี่คือโรงเรียนนะครับโรงเรียนที่ถูกน้ำท่วมโรงเรียนดินดำบัวรองวิทยานี่ครับเห็นแต่ป้าย ก็ต่ำกว่า2 เมตรนะครับน้ำท่วมนี่ครับ นี่คือป้ายโรงเรียนนะครับโรงเรียนดินดำบัวรองวิทยา นะครับ ถูกน้ำท่วม เอานี่ครับพี่น้องไปนะครับนี่คือน้ำชีล้นตลิ่งขึ้นมาท่วม นะครับโรงเรียน ดินดำหนองบัวรองวิทยานะครับนี่ครับ พี่น้องเบิ่งสภาพ ของอาคารเรียนนะครับ นี่ครับ น้ำท่วม ผมขี่รถ ตามถนนทางหลวงชนบทหมายเลข306นี่คือ ทหารนะครับกองทัพภาคที่2จากร้อยเอ็ดครับที่มาดูแล พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ อันนี้กำลังดูแลลาดตระเวนอยู่โรงเรียน อยู่โรงเรียนดินดำบัวรองวิทยานะครับ บ้านดินดำ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับ เป็นการดูแล นะครับช่วยเหลือประชาชนครับจากกองทัพภาคที่2นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้นะครับวันที่24ตุลาคมนะครับ2564นะครับ ผมได้มีโอกาส นะครับได้ลงเรือนะครับเรือลำใหญ่เลยครับนี่ครับ นะครับของโรงเรียนบ้านดินดำบัวรองวิทยานะครับ โดยความอนุเคราะห์ของคุณครูและก็ นายท้ายเรือนะครับนี่ครับ เป็นนักการพันโรงเนาะครับเนาะ เป็นนักการพันโรงของโรงเรียน
การอยู่นี่ทุกมือ
ของโรงเรียน ดินดำหนองบัวรองนะครับนี่กำลังเป็นนายท้ายเรือให้ผม
ทำงานปฏิบัติการทุกมือป้าด
ให้ผมกับยายติ๊กนะครับนี่ได้นั่งเรือนี่ยายติ๊กนะครับนี่ มื่อนี้ยายติ๊กนั่งเรือเบิ้งน้ำท่วมโรงเรียน ดินดำบัวรองวิทยานะครับบ้านดินดำบ้านดินดำ ตำบลดินดำ อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่เป็นห้องสมุดนะครับนี่เป็นห้องสมุด
แต่ขนย้ายทันเนาะ
ห้องสมุดนะครับ ชั้นเดียวแต่ว่าไม่มีอะไรเสียหายมีเฉพาะอาคารเพราะว่า หนังสืออะไรนี่เตรียมการไว้ก่อนแล้ว ก่อนที่น้ำจะมานะครับ อันนี้
ฝั่งขวานี่ก็เป็นอาคาร
อันนี้เป็นห้องน้ำเนาะครับนี่เนาะ โอ้ห้องน้ำนี่ห้องน้ำคู่นี่ท่วมเลยครับนี่ใส่บ่ได้แล้ว <laughs> นี่เป็นอาคารใหม่2ชั้น สั้นป.1ถึงสั้นป.4โอ้ป.1ถึงป.3นะครับมีนี่ครับ สั้นแรกนี่ท่วม เม็ดหนึ่งพลครับนี่ครับสั้น2
เอาผู้ใดละกลางเต็นท์พักอยู่เทิงพะโล่งบ่ค่ะ ป้าดนอนเฝ้าโรงเรียนพี่น้อง
โอ้นี่ครับ นี่ครับเป็นที่นอนของ
<laughs> สุดยอดเลยค่ะพะโล่งสุดยอด
คุณหน้าพันโล่งนี่ครับที่ภายไทยนี่ครับนอนเฝ้าอาคารเรียนอยู่นี่ครับ
เอ อ ป้า ดนอนเฝ้าอยู่ชั้นสองพุ่นน่ะ
อาคารหนึ่งนะครับนี่
ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ขาดเลยนะคะ มาไม่ทันเลยนะคะมาดู
น้ำท่วมสูงประมาณจักเมตรครับนี่
นี่ครับบ่สูงปานใดครับอยู่ประมาณนี้
ประมาณเมตรหนึ่งประมาณเมตรหนึ่งครับนี่
อันนี้มันยังค่ะนี่อะไรอยู่ในตัว ห้องประชาสัมพันธ์ไปหมดแล้วคุณนี่
โอ้นี่ห้องประชาสัมพันธ์นะครับนี่คือห้องประชาสัมพันธ์
โอ้โห เครื่องเสียงอะไรขนขึ้นมาแล้ว
ห้องประชาสัมพันธ์
โอ้ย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  <laughs> เสาธงหน้าเสาธงเลย
อันนี้เป็น
ทั้งโควิดทั้งน้ำท่วม
เสาธงนะครับนี่เป็นเสาธงด้านหลังเสาธง
เปิดเทอมบ่ได้หรอกนี่
นะครับ
ปาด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  อันโรงเรียนเฮามีอันพัดลมจักคนค่ะนี่ ป๊าด
อันนี้อาคารนี่เป็นอาคารของปอใดครับนี่
อันนี้อนุบาล2กับ3ครับ
โอ้อนุบาล2กับ3
โอ้โห
ป.4 ถึง ป.5
ข้างล่างเป็นอนุบาล1 2 3นะครับ ข้างบนนี่เป็นของป
4 ถึง ป.
.4 ถึงป.6 โรงเรียนนี่มีนักเรียนประมาณ260กว่าคนนะครับ
ขยายโอกาสบ่คะ อ๋อขยายโอกาส
มัธยมมีประมาณ80
โอ้โหเยอะอยู่เยอะค่ะ
อนุบาลฮอดป.4 ประมาณ160ประมาณ240คนนะครับคู่นี่14คน นะครับพร้อมกับนักการพันโรง1คนนี่ครับ คุณหน้าพันโรงกำลังเป็นผู้พายเรือพาผมชม
เพิ่นทำหน้าที่เบิดส่วน
นะครับ โรงเรียน
ทั้งเฝ้าโรงเรียน
ดินดำบัวรองวิทยา
โอ้ยปาดติโทพี่น้องเอ้ย
นะครับ ตำบลดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับนี่
บ่เคยท่วมจักเทื่อบ่คะนี่
รวมครับปี60ก็ท่วม
60ก็ท่วมได้คุณ ปี60ก็ท่วม
แสดงว่ามีประสบการณ์นี่ <laughs> มาหลายแล้วเนาะ ปี54ท่วมหลาย
ท่วมใหญ่5 ปี
โอ้ปี54ท่วมใหญ่ปี21นี่ท่านเห็นบ่ครับปี21หรือเป็นนักเรียนอยู่บ่
เพิ่นบ่ทันได้เป็นเพิ่นบ่ทันได้มา
โอ้นี่ครับ อันนี้เป็นเวทีบ่ครับนี่บ่
ครับเวทีบ่ได้ใช้แล้วครับ
เวทีลอย
ห้องน้ำโรงเรียน
โอ้เป็น ข้างล่างบ่เป็นห้องน้ำบ่ โอ้ข้างเทิงนะครับอันนี้ก็น้ำ
ข้างบนค่ะข้างหลังอะค่ะ
ประมาณเมตรกว่าพุ่นละครับน้ำผมเบิ่งอยู่นี่
อ๋อติโทติโท
นะครับ ด้านนี้เป็นบ้านคนบ่ครับหรือเป็นบ้านพัก
นี่เป็นห้องพักผมครับ
โอ้เป็นห้องพักด้านนี้เนาะ
สีน้ำเงินนี่ครับ
อ๋อ
โอ้สีน้ำเงิน รั้วสีน้ำเงินนี่บ่
บ่พี่ครับใช่นี่
นะ
ต้นขามนี่ครับ
นี่ทางซ้ายมือนะคะ
ตรงหน้าตรง
โอ้ต้นขามนี่ครับ
ที่มีอ๋อนี่สีน้ำเงินนี่
อันนี้นี่ครับเป็นบ้านพักของ
ทั้งคนเป็นบ้าน
คุณนาพันโล่ง
ชาวบ้าน
บ้านคนเต็มหมดเลยครับ
โอ้จากประตูไปนี่เป็นชาวบ้านเป็นบ้านชาวบ้านเดือดร้อนกันไปหมดเลย
แต่เสาไฟเป็นเขตบ้านคน
โอ้หลังนั่นก็เป็นบ้านเพิ่นบ่ครับน่ะ
อ๋อเป็นชาวบ้าน
เพิ่นออกทางใดนี่
ทางนี้แหละ
นี่แหละครับออกนี่นี่
ขี่เรือบ่ครับบ่
แม่น
เดี๋ยวนี้รถนี่เขาบ่ได้เลย
บ่ได้แล้ว
หลังนี่ก็คือกันบ่ครับนี่บ่
แม่นครับ
เรือนี่เท่าไหร่มาแต่ไสค่ะ
มันเป็นบริจาคมากไหมครับ
โอ้
โอ้โหบริจาค
ป้าดอ่อนจอนขอบคุณค่ะขอบคุณป้า
เฮือนนี่แสดงว่าเพิ่นถมขึ้นบ่ครับนี่
แม่นครับ
ที่สูงๆนี่ไหมแสดงว่าเพิ่นมีประสบการณ์หลายเทื่อ
เอาเมื่อกี้กองทัพเรือไปไหนแล้ว
ผมมาเดินคือ
อ๋อ
โอ้นี่ครับบ้านหลังนี้ที่ถมสูงนะครับนี่จากประสบการณ์หลายๆปีที่ท่วมนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็บ้านคนบ่นี่
แม่นครับบ้านคน
สั้นเดียวนี่อยู่บ่ได้แล้วน้ำท่วมนะครับ
เนี่ยเพิ่นเขามันก็ขี้เลือด
อันนี้บ้านหลังนี้คือบ้านพักคุณนาพะโล่งบ่นี่
แม่นครับ
โอ้นี่ครับบ้านหลังนี้ครับนี่ฮอดสั้นใดนี่ท่วมนี่
มันยกขึ้นสูงนี่ครับ
แต่ว่ากระท่วมคือเก่าโอ้นะครับ
เอาลูกเมียได้สันอยู่ไส
โอ้อยู่บ้านผมอยู่บ้านดินดำนี่
โอ้อยู่ที่นึกว่ามันอยู่บ้านพัก
อันนี้เป็นสนามหยังครับนี่
สนามวอลเลย์ครับ
สนาม
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอล
สนามวอลเลย์บอล
โอ้
ธรรมดาที่สูง2 เมตร20หรือ30เลยเนาะ
ครับ
เน็ตนี่ไหม
เน็ตน่ะใช่
แม่น
บาทนี่มันขึ้นซ้ำนี่มันเมตรกว่าได้น้ำท่วม
ครับ
โอ้นี่ครับ สนามวอลเลย์บอลครับนี่เห็นจังซี่แหละครับ แสดงว่าน้ำขึ้นเมตรกว่าอันนั้นเป็นห้องน้ำบ่ครับบ่
เป็นบ้านพักผมนี่แหละครับ
โอ้เป็นบ้านพัก
บ้านพักครัวเหรอ
บ้านผมอยู่
อ๋ออันบ้านพักครูมีบ่ค่ะอยู่นี่
อยู่นี่
โอ้ชาวบ้านปัญหาป่าไปเป็นไซมอนไซมอน
เดี๋ยว เออ แวะไปหน่อยเดียว
เออไปดูไปสัมภาษณ์แป๊บนึงป้า661เออไม่ใช่อะไรนะ66064นะสี่
ขึ้นตำนี่ประมาณเมตรกว่าเลยครับความสูง
น้ำแล้ววอลเลย์บอลน้ำคุณ
เอานี่ยายติ๊กมีความรู้สึกจังไดมื้อนี้มาน้ำท่วม
โอ้ยแต่ละตนเพิ่นจ้ะมาเบิ่งสภาพแล้วคุณนะเทิงโควิดเทิงน้ำท่วมบ่เป็นตะเปิดเทอมง่ายดอกจัง <laughs> โอ้
ประมาณ3 เดือนครับ
คุณน่ะ
น้ำท่วมอยู่นี่บ่
3 เดือน
เดือนหนึงนี่บ่ลดแม่นบ่โอ้โหประสบการณ์นี่ต้อง
ค่ะ
1 ถึง 2 เดือน
3 เดือนขึ้น
ท่านว่าพุ่นละเนาะป๊าดสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผู้กลางม่อง
เฮ็ดหยังใส่เบ็ดบ่
กลางม่องอะเด้อนะ
กลางม่อง
นั่นม่อง
โอ้ยามม่อง
ยามม่อง
ได้บ่ครับ ปลาหยัง โอ้
ท่วมไปหมดเลยพุ่นน่ะ
กลางแต่เช้าคุณบ่ครับบ่ แล้วก็ยามไปเรื่อยๆ นะครับ
ตอนยามก็มายามเพิ่นเอิ้นว่าเรือหยังเรือคายักบ่
กลางดาง
เรือที่เพิ่น
กลางดาง
พุ่นน่ะ
น้ำชีอยู่ไกลปานใดครับ เลยป่านี่ก็แม่น
ป่านี่ก็สะโพก
ไอ้ธงที่เพิ่นสักไว้แม่นธงหยังครับนั่น ของโรงเรียนบ่ครับบ่
ที่หน้าเพิ่น
โอ้ที่หน้าแสดงว่ามีเขาแล้วบ่เนี่ย
แม่น
โอ้ย แสดงว่าเขาเป็นห่วงเลยเพิ่นยังเฮ็ดธงไว้เนาะ โอ้นะครับ เขากำลังออกร่วงแล้วอยู่ใต้น้ำด้วยครับ บริเวณนี้ นี่ครับ บริเวณนี้อยู่ใต้น้ำนี่ครับ เห็นธงปักอยู่ธงไลนกนี่น่ะนะ
ข้าว
โอ้ยแต่เสียดาย
ข้าวเน่าอยู่ใต้น้ำนะคุณ
ใส่ปลาที่ได้อยู่ในเรือบ่
พยายามเอาเลี้ยวซ้ายเฮาบาดนี้
ปลาตัวใหญ่ๆนี่ติดบ่ตัวใหญ่ ปลาข้าวปลานั่นหรือมองทีบ่
แล้วจะเราไปดูอาคารทางโน้น
ต้นขามต้นนี้เก่าแก่บ่หน้าพะโลง
ต้นมะขามนี่
เลี้ยงคนละครับ
200 ปีได้บ่นี่
โรงเรียนนี่100 ปีครับ
โอ้100 ปี แต่ว่าต้นบักขามนี่สิกว่าโรงเรียนแล้วมั้ง
แต่เด็กน้อยมาอันเป็นแต่เด็กน้อยมาอันต้อยไปกินอันสม
บริเวณที่ผมอยู่นี่ครับยายติ๊กนี่ประมาณน้ำประมาณเมตรครึ่งนะครับนี่
โอ้
แต่ว่าผมว่า2 เมตรพุ่นละ
3 เดือนเพิ่นจังลดเพิ่นว่า
2 เมตรนะครับ ตามประสบการณ์ถ้าน้ำท่วมอยู่ลักษณะนี้สิอยู่ประมาณ1 ถึง 2 เดือนนะครับจังสิลด
เลี้ยวไปเอามะขาม
เอานี่ครับนี่ยายติ๊ก
ใช่ไหม
ยายติ๊กนางเรือชมนะครับ เอาคุณหน้าพันโล่งนะครับ เป็นผู้พ่ายชม
สุดยอดค่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้
เพิ่นมารักษาการทุกวันค่ะยามกลางคืนยามเว้นอยู่นี่ตลอดอำนวยความสะดวกให้ชาวบ้านที่ขี่เรือผ่าน
มื้อนี้ผม มาเยี่ยมโรงเรียนนะครับ
ยอดเยี่ยม
คุณหน้าพันโล่งเพิ่นก็
ค่ะต้นมะขาม
พาชมนะครับมื้อนี้พาชม โอ้ถือว่าสุดยอดเลยครับมื้อนี้ ได้นั่งชมน้ำท่วมนี่บรรยากาศยายติ๊กเป็นได
โอ้ยคักๆเย็นสบายค่ะ แต่ว่าละโตน <laughs> ละโตนน้อยๆ
นี่ครับ
ละโตนคู่เพิ่น
อันนี้เป็นต้นหยังครับนี่
ไทรต้นไทรเปล่า
บ่ครับต้น
นี่
ต้นโพธิ์ต้นไทร
พูดนะครับขึ้นมาเกือบประมาณเมตรครึ่งนะครับ เมตร 2 เมตรน้ำอยู่นี่นะครับ ผมกำลังนั่งเรือชม ผมกับยายติ๊กนะครับกำลังนั่งเรือชม โรงเรียน ดินดำบัวรองวิทยา
ไทรย้อย
ตำบลดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่ถูกน้ำชี ล้นตลิ่งขึ้นมาท่วมนะครับ
อัน
ท่วมแต่วันที่ 17
ทั้งสูงสูงอะไหม
น้ำลอยฟ้าครับ
เอ้าคุณห้องน้ำลอยฟ้าคุณ
โอ้ห้องน้ำลอยฟ้า เทิงนะบ่
แบบมีประสบการณ์น้ำท่วม
แสดงว่าเฮ็ดรองรับน้ำท่วม
นั่นแหละเพราะว่าเคยท่วมมาหลายครั้งแล้ว
โอ้น้ำท่วมหลายปี
ค่ะ
นะครับเฮ็ดเป็นห้องน้ำลอยฟ้านะครับห้องน้ำยกสูงเอิ้นห้องน้ำลอยฟ้านี่ครับ เฮ็ดเพื่อรองรับน้ำท่วมเพราะว่าได้รับประสบการณ์หลายปี
โอ
นะครับ
้ อันนี้อาคาร
การไหว้เป็นการได้กำไร
อาคารมัธยมคุณ
โดยไม่ต้องลงทุน
ขยายโอกาส
โอ้เป็นโรงเรียนเป็นอาคารขยายโอกาสนะครับ
ค่ะของมัธยม
นักเรียนประมาณ80คน
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเบิ่งครับเครื่องประตูเม็ด
ประเทศไทยอเมริกา
กว่าครับนี่ ประตูประมาณเมตรครึ่งน้ำนะครับประมาณเมตรครึ่ง
อันนี้ นี่แม่เป็นหมากไหมคะว่าเพิ่นใส่ต้นอะไรเนี่ย
กินได้บ่หมากอันนี้ บ่นะเนาะ
อาหารนก
โอ้เป็นอาหารนก
โอ้สนามฟุตบอลท่วมเบิดพุ่นน่ะ
คนมีของกินของใช้เป็นเครื่องเลี้ยงตัว มีคุณธรรมความดีเป็นเครื่อง ปกครอง ตัว นะครับความคิดก้าวหน้าพลานามัยสมบูรณ์เพิ่มพูนความรู้มุ่งสู่คุณธรรม เป็นปรัชญาโรงเรียนนะครับปรัชญาโรงเรียน ดินดำบัวรองวิทยา ตำบลดินดำอำเภอ จังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับถูกน้ำท่วมมาแต่วันที่17ตุลาคมนะครับ2564มื้อนี้นะครับผมมา ชมกะวันที่24ตุลาคม2564แหละครับท่วมมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับ ยังบ่จบด้วยครับอาทิตย์กว่าๆนี่คาดว่าประมาณ
3 เดือนจ้ะ
1 ถึง 2 เดือนเนาะคุณน้าเนาะ
ครับผม
3เดือนพุ่นน่ะ
เคยมีประสบการณ์ขนาดซ้ำนี่ประมาณ2 เดือนขึ้นบ่
ขึ้นครับ
โอ
สาม้
นะครับ
ผมว่าน่าจะมาอีกรอบนึงครับ
นั่นจะมาอีกรอบหนึ่งโอ้ยตายตายตาย
ปีใหม่พุ่นแหล้วเนาะ <laughs> กันมาอีกรอบหนึ่ง
หลังปีใหม่
ปีใหม่พุ่นละที่อันนี้เป็นห้องน้ำครับนี่
โอ้ปีหน้าฟ้าใหม่
ห้องน้ำท่วมก็
เขาเรียกปีหน้าฟ้าใหม่
เมตรครึ่งได้ครับห้องน้ำ
ว้ายโอ้ยโอ้ยเสียหายแต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยเพิ่นขนขึ้นชั้นสองทัน
3 อาทิตย์ก็น้ำท่วม
อืม พวกเด็กๆพวกชาวบ้านคณะครูช่วยกันค่ะช่วยกันขนขึ้นไป
เตรียมการไว้แล้ว เพราะว่า มันเป็นช่วงโควิดเลยเนาะเล็กน้อยบ่ได้มาก็เลยเตรียมตัวได้ทัน
ค่ะ
อันนี้เป็นอาคารของปอใดครับนี่
นี่เป็นอาคารไก่ธุรการครับกับห้องวิทย์
อ๋อ
โอ้เป็นอาคารธุรการของวิทย์ห้องผอ.อยู่ไส
อยู่ในนี่นะครับ
โอ้ห้องผอ.เป็นอาคารห้องผู้อำนวยการนะครับนี่
เป็นห้องบุคลากร ค่ะ
มีห้องผู้อำนวยการห้องธุรการ โรงเรียนดินดำบัวรองวิทยา ตำบลดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
สำนักงานเขตร้อยเอ็ดเขต1ค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต1นะครับ
ค่ะ
โอ้นะครับ
โอ้
การตรงต่อเวลาคือการมาก่อนเวลา แมน
มาตรง บ่มาตรงวันนี้คือจะมาจังไดก็มาค่ะ
เอายายติ๊กมีความรู้สึกว่าไงวะนี่
โอ้อีโตนค่ะอีโตนนะค่าเรียนอีโตนได้หน่อยค่ะ อันเทิงโควิดปะเทิงน้ำท่วมตืมเข้าไปโอ้ย
มันเป็นภัยธรรมชาติกะหลีบ่ได้เนาะคุณน้าเนาะ
เขาเรียกผีซ้ำด้ามทอย
แม่นครับ
เป็นภัยธรรมชาติถือว่าถนนนี่เป็นกั้นได้คันบ่มีถนนกับบ้านนี่โอ้ยท่วมหมด
ทั้งพูนก็ท่วมไปแล้วเนาะค่ะถนนมันสูง
ถือว่าเอาถนนนี่เป็นเขื่อนแล้ว แต่ว่าพอดีโรงเรียนเฮาเพิ่นอยู่ฝั่งในเสีย
จ้ะ
ฝั่งในของด้านแม่น้ำก็เลยท่วมก็บ่เป็นหยังก็สิบ่ท่วมซุปี โดนๆมาทีนึง แต่ว่าท่วมซุปีบ่ไหวแล้วติ <laughs> นะครับ
อันนั้นประตูนี่ประตูนี่
อันนี้เป็นสนาม
สนามฟุตบอล
โรงเรียนเลยครับนี่ตอนผมอยู่นี่กับยายติ๊กนะครับ
สนามฟุตบอล สนามฟุตบอลฟุตซอล
อันนี้เป็นทหารจากกองทัพภาคที่2นะครับจังหวัดร้อยเอ็ด
เพิ่นมาดูแลค่ะดูแลที่นี่ตรวจการที่นี่
ที่มาดูแลพี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เขามาเบิ่งบริเวณโรงเรียน ดินดำบัวรองวิทยา นะครับอำเภอดินดำ อำเภอ ตำบลดินดำนะครับอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ครับบริเวณสนามโรงเรียน
ใช่
พี่น้องเบิ่งเอานะครับนี่บ่แม่นแม่น้ำนี่ครับนี่ อันนี้คือสนามโรงเรียนครับ สนามโรงเรียน
โอ
ท่วมสู้งประมาณ 2 เมตรครับเพราะว่า
ยโตนทราบพี่น้อง
รั้วโรงเรียนนี่ บ่เห็นเลยนี่ครับนี่รั้วโรงเรียนนี่มิด
มิดอิมซิม
นั่นๆๆเห็นแต่หิมพอหน่อยๆ เอาซูมพี่น้องเบิ่งจักหน่อย
โอ้ยเสียหายหลาย
นี่ครับคือรั้วโรงเรียนนี่ครับนี่เดี๋ยวเห็นซ้ำนั่นแหละครับนี่แสดงว่าน้ำนี่ บ่ต่ำกว่าเมตรครึ่งนะครับ2 เมตรพุ่นแหละครับนี่ ถนนที่พี่น้องเห็นนั่นคือถนนทางหลวงชนบทนะครับหมายเลข3046นะครับมาจากบ้านเสี่ยงแหลมตำบลมาจากบ้านแซงแหลม ตำบล ดงสิงห์ อำเภอจังหารนะครับ เดี๋ยวนี้ผมอยู่ตำบลดินดำนะครับ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับกำลังชมโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบ กำลังชมโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ เมื่อนี้วันที่24 ตุลาคม 2564 ครับ ปริมาณน้ำนี่ สูงเลยครับ คุณนายครับ เดี๋ยวนี้น้ำนี่ ขึ้นเรื่อยๆหรือทรงโต
ตอนนี้อยู่โตแล้วครับ
โอ้อยู่โตแล้ว บ่ลดแม่นบ่
บ่ลดครับ
แต่ว่าอยู่โตก็เพิ่ม สองอัน
แม่นครับ
อยู่โตก็เพิ่ม ลดนี่ลดยากเพราะว่าน้ำจากทางชัยภูมิขอนแก่นสารคามกำลังลงมาเนาะ โอ้ยครับมื้อนี้พาพี่น้องชม
แล้วถ้าเกิดฝนตกทุกวันทุกวันนี่ก็ขึ้นอีก
ครับขึ้น
โอ้โ
ภาวนาอย่าตก <laughs> ถ้าน้ำตกนี่
พายุอย่าเข้า
ไปบ่ได้เลยครับนี่น้ำที่ท่วมขึ้นสูงเลย โอ้นี่ครับเอาพาพี่น้องเบิ่งมื้อนี้ครับ
อันนั้นคณะครูเพิ่นก็มาทำงานซุมื้อเนาะค่ะเนาะ
ครับเปลี่ยนกันมากครับ
อ๋อเปลี่ยนเขาเว้นเขาเว้นจ้ะ
อันนั้นเป็นต้น อันนั้นเป็นเต็นท์คณะครูนะครับโพ้นนะครับที่มีรถเก๋งจอดนะเพิ่นมาอยู่เว้นครับเบิ่งโรงเรียน นะครับกับคุณน้าพันลงนะครับที่พายเรือนี่แหละครับ เพิ่นที่เฝ้าอยู่ตลอดนะครับ
โอ้
ดูแลทุกอย่าง นะครับไฟเนาะ น้ำท่วมนี่เป็นระยะนี่เนาะไฟนี่เนาะ
ไม่ยากนะ
สายไฟนี่นะ
เสาไฟก็น่ากลัวนะ
นี่ครับเบื้องต้นเปื่อยขึ้นมาฮอดพี่เลยครับนี่
โอ้ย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 
เอามื้อนี้ผมนครตะล่อนทั่วกับยายติ๊กนะครับได้มา นั่งชมโดยคุณนาพะโล่งนะครับผ้าชม
ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณนาพะโล่งเป็นอย่างสูงนะครับ กล้องไปว่าได้ไอ้ย้อนแสงขอบคุณได้หลายนะครับนี่เด้อ คุณนาครับ คุณนาพะโล่งนะครับ ครับผมนครตะล่อนทั่วก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมนครตะล่อนทั่วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ